รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส ขอต้อนรับเกมโชว์สุดท้าทายที่ชิงไหวชิงพริบด้วยการถอดรหัสภาพเพื่อลุ้นเงินล้านกันครับวันนี้จะมาชมกันต่อครับว่ารหัสต่อไปนี้จะเป็นรหัสที่พาทั้งคู่กลับบ้านพร้อมกันหรือไม่ไปชมกันครับ
Davinci ขอ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ บงครับ
ลามปามครับ
แชมป์สมัยที่สองครับ โอ้โห ภาพแรกเป็นภาพของลา ลานะครับผมแล้วก็ใส่มอม้าจากม้าภาพที่สองเข้าไป จากลาก็เป็นลาม ส่วนภาพที่สามคือคนที่กำลังปา มอม้าอยู่ก็ปามอปามรวมกันแล้วเป็นลามปาม
ลามปาม
แชมป์สมัยที่สองรอดไปครับบุ้งครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเอครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม ขอโทษด้วยเสียงดังขอโทษด้วย
คุณเอเรากลับบ้านวันนี้เท่าทุนครับผม
ใช่
ถ้าเป็นลูกผมลูกผมจะบอกว่าโบเบ๋ <laughs> เหมือนจะกลับตัวเปล่าแต่ไม่ตัวเปล่าเพราะเรามีเจแฮมเซรั่มและเจริยาครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเอมากเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แวะคุยกับบุ้งแป๊บหนึ่งก่อนที่จะแรนดอมรู้สึกไงบ้างครับบุ้งตอนนี้
มันโหมันมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างบนเวทีนี้จริงๆ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้คุณก็รักษาแชมป์ไว้ได้นะ
บาง ครับผม
รักษาไว้ได้แบบหวุดหวิดเลยทีเดียว
ครับ
แถมนะครับผมรักษาแชมป์ไว้ได้โดยโดยการที่คุณปิดจ็อบเองเก็บไปได้อีก สี่พัน รวมของเดิมตอนนี้ สองหมื่น ครับ เกือบแล้วซาร่าอีกนิดเดียวแต่เขายังไม่ไปเขายังอยู่กับเรา
อีกนิดเดียว โชคยังช่วยเขาอยู่ค่ะตอนนี้ต้อง
มันคือโชคใช่ไหม
หนูว่าเป็นโชคช่วยเพราะว่าสิ่งที่เขาคิดอะ
อ่า
หนูว่าคิดไม่ถึง
เออ
แต่เขาคิดถึงเอ้ย
เออ
แต่อย่าคิดถึงเยอะเลยเดี๋ยวปวดหัวนะคะ
อ่า
อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะมาเป็นคู่ท้าชิงคนต่อไปแรนดอม
เบอร์ยี่สิบสองครับผม
เบอร์ยี่สิบสองอีกแล้วค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่ออ้ำค่ะ
ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ธุรกิจส่วนตัวประเภทอะไรบอกได้ไหมคะ
ขายเนื้อสัตว์ค่ะ
อะไรนะคะ
ขายเนื้อสัตว์ค่ะ
ขายเนื้อสัตว์นะคะอยู่ที่ตล
จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
อยู่ที่เพชรบุรีมาจากเพชรบุรีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตัดใหม่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปซื้อเนื้อสัตว์ที่ คุณอ้ำได้ที่เพชรบุรีนะคะ มีอะไรอยากจะโปรโมทไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะโอเคถ้าอย่างนั้นเอาใจช่วยนะคะเมื่อกี้สตีลได้ด้วยใช่ไหมคะเอาใจช่วยอีกครั้งหนึ่งนะคะไปไปสู้กับคุณบุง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 
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณอ้ำนะครับผมลงมาพร้อมกับเงินสตีล สองพัน เพิ่งมาเหมือนกัน
เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมาสตีลได้ไปแล้วบุ้งครับเมื่อกี้นี้เฉียดฉิวมากนะ
ครับผม
เฉียดฉิวมากตอนนี้เรียกขวัญกำลังใจกลับมาหรือยัง
เดินไปเดินมาหายใจเป็นจังหวะแล้วก็พร้อมแล้วครับผม
พร้อมไหม
พร้อมครับผม
พร้อมแล้วนะฮะคุณอ้ำ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะฮะ
อะไรครับ
ท่าไงท่าเขา
น้องเขาพลังเยอะจริงๆเอ่อ
ท่าขู่เขาใช้ท่าขู่อยู่ตอนนี้นะคะ
อย่าไป <laughs> อย่าอย่าไปรู้สึกถึงออร่าของน้องเขาพลังของน้องเขา นะสะพรั่งออกมาซะ
ดันสู้ค่ะดันสู้
เออ ต้องดันสู้ตั้งกำแพงไว้ เริ่มครับคนละหมื่นครับใส่กันไปคนละสองพัน รหัสแรกครับ Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ ภาพที่สองบอกว่าฝนใกล้หยุดแล้วนะฮะ ฝนใกล้หยุดแล้วนะครับในภาพที่สอง บุ๊คครับ
แม่สลอง
ไม่ใช่ครับผม แชมป์เสียโอกาสซาร่าเหมือนจะได้ ทีมสตีลว่าไงฮะห้าวินาทีสี่สาม สอง หนึ่ง เงียบกริบ และเมื่อเวลาที่ไม่มีใครกดไม่มีใครถอดรหัสได้ หัวหน้าทีมสตีลของเราเขามักจะถอดได้
นั่นน่ะสิ
ถอดได้ไหมจ๊ะซาร่า
แม่แม่ฉลองปะ
ลองดูลองดู
อ่า
มัม
สามพยางค์
เขาชี้ไปที่แม่
อ่า
แม่ภาษาอังกฤษปะหรือภาษาเนี้แหละ
ไม่รู้ลองดู
mother อีกอันหนึ่งฝนใกล้อยู่แล้วมันซา
อ่า อ่า
mother ซา mother ซา mother ซา mother ไซ
เออถ้าพูดแบบมันซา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 เหมือนเหมือนรูไวใช่ไหมรูไวรูไวรูไวกลายเป็นรวย
mother ไซ mother อ่าเหมือนรวยอ่ะ mother ซา mother ซา mother ไซ
อันนี้มันซามันซาไม่ใช่ละ
อ้าวไม่ใช่
มันมีผู้ชายอีกคนหนึ่งยืนอยู่ด้วยซึ่งถ้าเกิดเราเอาเขามาใช้แล้วเนี่ยในภาพมันต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับเขา ชี้ไปที่แหม่มนะครับก็ดีเพื่อนผมเองแหม่มคือภรรยาของเร ภรรยาอีกทีก็คือเรียกง่ายๆเมียเรภาพที่สองคือฝนซา
เมีย ซา
เมียเรซา
เรซา มาเล
มาเรเซีย
เซีย
ดาวินชีขอคืน สี่พัน
เมียเร
อ่า
อ๋อหนูมันอยู่ไกลเลยมองคุณเรไม่ชัด
เมียเลซา
ถ้าเกิดถ้าเกิดตัดพี่เลออกไปแล้วอุ้มอุ้มลูกอยู่แล้วก็ชี้ไปน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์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 
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่
น่าจะได้อ้าวไม่เป็นไรเพิ่งเริ่มนะถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องมี แปดพัน เท่ากันลงมาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง ง่ายมากอันนี้สั้นๆหนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์เท่านั้นครับที่ดาวินชีขอจากคุณรหัสภาพมาครับ หนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์เท่านั้นครับที่ดาวินชีขอจากคุณรหัสภาพมาครับ คุณจอยอีกแล้วครับ
เฮ้ยโห
Pillow แปลว่าหมอนครับผม
ถูกต้องครับผม โอ้โห เหลืออีกแค่ห้าวินาทีนะครับก็จะ
Hello
นะฮะล่าปากคุณจอยแล้วแต่ไปไม่ถึงภาพแรกเป็นภาพของพินนะฮะเครื่องดนตรีนะครับภาพที่สองแบตมัน low พินโลออกเสียงให้ถูกนะฮะ pillow แปลเป็นไทยอีกทีพยางค์เดียวหมอนครับผมกลับมาเท่าทุนที่
หมอน
หนึ่งหมื่น ต่อ หกพัน ครับ เป็นไงฮะคุณน้ำความรู้สึกตอนนี้ที่ยืนอยู่ข้างหน้านี้
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นอะไรครับ <laughs> ตื่นเต้นแชมป์ของเราไม่ต้องไปตื่นเต้น
ขอโทษพี่ขอโทษครับพี่
เรา เราแข่งกับตัวเราเอง นะฮะเราแข่งกับตัวเราเอง ควบคุมสมาธิให้ได้แล้ว ถอดรหัสให้ออก และ คุณก็จะดึงเงินรางวัลจากเขามาได้ เมื่อกี้เขาดึงกลับไปแล้วตอนนี้เขาเท่าทุนแล้วเขามีอยู่หมื่นหนึ่ง คุณมีอยู่หกพันครับคุณอ้ำสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันค่ะ
สองพันนะฮะ
ค่ะ
มาครับ สองพัน ตรงกลางรวมเป็น สี่พัน และถ้าเกิดดึงกลับไปได้เสมอที่ แปดพัน ทันที ง่ายๆไม่ยากเลยแค่ตอบให้ถูกเท่านั้นเอง สี่พัน ตรงกลางดาวินชีขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
คิดว่าจะเบาเสียงนักร้องนำวงโปเตโต้ คิดว่าจะเบาเสียงนักร้องนำวงโปเตโต้
กะหรี่ปั๊บครับผม
กะหรี่ปั๊บ ถูกต้องครับผม
บ้าบอ
คิดว่าจะเบาเสียงก็คือกะรีเสียงกะรีเสียงลงมานักร้องนำวงโปเตโต้คุณปั๊บโปเตโต้
โอ๊ยลำโพงดังจังเลยกะหรี่กะหรี่กะหรี่
กะลีกะลีเสียงนะฮะไม่ใช่ไม่ไม่รอแต่มาออกเสียงให้ถูกมันเลยกลายเป็นกะหรี่ปั๊บนะครับผมกะหรี่ปั๊บไปอีก
เออ กะหรี่โอเค กะหรี่
สี่พัน เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ แม่ดาวินชีนี่เข้าใจทางเข้าใจการแบบว่าหลีกเลี่ยงนะการแบบว่าให้รหัสกันจริงๆคุณน้ำครับ มาอีกแล้ว เหลือ สี่พัน สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันค่ะ
อีก สองพัน มาเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ สองพยางค์ครับ ห้าวินาที มันง่ายมากเพียวกดไว้แล้วนะฮะ ท่านผู้ชมเตรียมตัวครับผมเพียวครับ
ตายด้านครับ
ตายด้านเพราะต้าน
ต้านดาย
ได้
ครับ
ถูกต้องครับผม
คนนั้นคือคุณต้านนะคะ
ต้าต้าครับต้าพาราดอก
ต้า อ๋อคุณต้า
ต้าวงพาราดอก
อ๋อ แล้วก็หนูตาย
ใช่แล้วก็เป็นนอนหนูที่ตายหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า die
ปล่อยผ่านนะครับเดี๋ยวปวดหัว
เฮ้ย คุณเพีย ทำไมเราคิดไม่ถึงอะ
แต่ผมคิดถึงนะ
เออ
เฮ้ ย
โอ้โห
โอ้
เล่นกับเขาด้วย
ยอมแล้ว คมคมบอกให้คม
เอาล่ะนี่ก็ม้ามืดอีกคนหนึ่งสตีลเท่าไหร่นะครับเพียวครับ
สี่พันครับ
สี่พัน ไปแล้วแป๊บแป๊บเท่านั้นเองเท่ากับว่าเราเสีย สองพัน ให้กับเพียวและอีก สองพัน ให้กับท่านผู้ชมนะครับผมจาก สี่พัน ตรงกลางนี้ ทำให้บุ้งนะฮะเหลือ หมื่นหนึ่ง คุณน้ำครับ หมดหน้าตักเนาะ
ค่ะ
แต่ยังไม่หมดโอกาสสู้เขามาหมดหน้าตักคุณอ้ำครับเป็น สี่พัน ตรงกลาง ถ้าดึงกลับมาได้ คุณจะได้เพิ่มมา สี่พัน นะครับและยังอยู่ต่อ ถ้าบุ้งได้ปิดจ็อบสมัยที่สาม เลขสวยอีกแล้ว หมื่นสองพัน โอกาสสุดท้ายคุณอ้ำครับสี่พยางค์ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ โอกาสสุดท้ายคุณอ้ำครับสี่พยางค์ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ สี่พยางค์ เพียวกดอีกแล้วนะครับ เพียวคุณตอบว่า
อเมริกันครับ
อเมริกันเพราะอะมันลิเกถูกต้อง
โอ้โห
อะมันลิเก
มัน
ไอ้บ้าเอ
อ่าไหนเข้าใจ้ยังทำไมทำไมถึงเป็นอมันลิเกอเมริกันจัสซาร่า
ย อะไงคะเขาวงที่อะใช่
วงไว้ที่ A ใช่ไหม a dog เวลาเราออกเสียงอ่านนะฮะ
ใช่ เขาอ่านออกว่าอะ
อ่า
แต่โอ้นี่เต้นเต้นมันมากนะคะ
ใช่
อะมันมากนะอะมันและลิเก
อ่า อ่า
อเมริกันเออ
ถูกต้องรับไปอีก สองพัน ครับเพียวครับ
เพียว
โอ้โห ช่วงนี้ถ้าทางน้องเขาจะร้อนเงินนะครับผม ปั่นสมองใหญ่เลยตอนนี้
โอ้ย
น่าเสียดายมากสำหรับคุณอ้ำนะครับผมต้องกลับบ้านก่อนนะครับพร้อมกับเงินรางวัล สองพัน บาทแต่ไม่เป็นไรดาวินชี่ให้โอกาสกลับไปแล้วมาใหม่ได้ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณอ้ำครับ เพชรบุรีอยู่ไม่ไกลอยู่แค่ตัดใหม่นี่เอง <laughs> ยืมซาร่ามาเล่น <laughs> จริงๆจังหวัดเพชรบุรีก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่
ไม่ค่ะ
มาใหม่
ค่ะ
นะครับผมมาบ่อยๆวันนี้กลับไปพร้อมกับเงินสตีล สองพัน และผลิตภัณฑ์เจแฮเซรั่มและเจริยาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณอ้ำครับ ขอบคุณครับ บุ้งกี้ครับผม
ครับผม
สมัยที่สามสำเร็จอีกสมัยเดียวเท่านั้น
ครับผม
สมัยนี้แหละ คุณจะ เดินเข้าสู่สถิติเก่าของตัวเองคือแชมป์สี่สมัย
ครับผม สี่สมัย
โอกาสที่จะทำลายสถิติตัวเองและไปสู่เงินล้านก็ใกล้เข้ามาอีกหนึ่งเอื้อม
ครับผม
ไหวอยู่นะ
ไหวอยู่ครับผม
เหนื่อยไหมเบลอไหม
โหเจออเมริเกอเมริกันเข้าไปปึก <laughs> แต่ยังสู้อยู่
ปึกจุก ถูกต้องเพราะคุณยังเป็นแชมป์อยู่ตอนนี้นะครับบุ๊งนะครับเป็นแชมป์สมัยที่สามพร้อมกับเงินสะสมจากการเป็นแชมป์
ครับผม
สองหมื่นสี่พัน บวกอีก สี่พัน จากสตีลเป็น สองหมื่นแปดพัน ครับ
ครับผมครับผม
บอกแล้วว่าไม่มีอะไรที่จะได้เงินไวเท่ากับมาดาวินชีและได้ทีได้เยอะด้วยแต่มันต้องแลกด้วยความสามารถด้วยเชาด้วยไหวพริบของคุณและความกดดันความเหนื่อยล้าที่ต้อง แข่งขัน ซึ่งกันและกัน ซาร่าจ๊ะ
คะ
ไม่ต้องแรนดอมแล้วชี้ตัวเลยไหมเอาใครลงมา
ได้เหรอคะ
ไม่ได้สิ
ถ้าจะชี้เนี่ยเอามาลิเกคนแรกเลยนะคะ
เอามาเลยคนแรกเลยนะ
ไม่ได้นะคะ
ยังไม่พร้อม
เพื่อเป็นความยำติทุต ยุติธรรมนะหนูขออนุญาตนะคะให้ทีมงานใช้ไฟแรนดอมเพื่อเป็นการตัดสินเลยแล้วกันนะคะแรนดอม
ยุติธรรมโอ้
และผู้ท้าชิงคนต่อไปกับดาวินชีคือ คุณส้
น้องส้มมาเลยจ้า
มอ้าวถึงเวลาของคุณแล้วนะคะคุณแอบซุ่มอยู่นานมากนะคะกับการตอบคำถามได้หลายข้อมากแล้วก็สตีลไปได้หลายครั้งกดเกือบทุกข้อนะคะเป็นไงคะคุณชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อส้มค่ะ
คุณส้มทำอะไรอยู่คะตอนนี้
เรียนอยู่ค่ะ
เรียนอยู่เรียนอยู่เรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
มสามค่ะ
เฮ้ย
มสามเองอายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้สิบห้าแล้วค่ะ
ปีนี้สิบห้าเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่อายุน้อยที่สุดครับผมเพราะเคยมีน้องผู้ชายมาที่หลุดมาจากดาVinci
น้อยที่สุด
เด็ก
มสามอยู่เลยอะค่ะ
นะ
ตกใจมากคือน้องเขาเก่งมากหนูหนูเรียนเรียนที่ไหนคะบอกได้ไหมคะ
เก่งมากๆ
สารสาสน์ราชพฤกษ์ค่ะ
อ่าราชพฤกษ์
อ่าเก่งจริงๆ
ราชพฤกษ์
เก่งไม่เก่งไม่รู้สตีลไปแล้วตอนนี้ เจ็ดพัน บาทครับสำหรับน้องส้ม
สู้ๆนะคะน้องส้ม โตขึ้นอยากจะเข้าเรียนคณะอะไรคะ
วิศวะค่ะ
โอ้โหนี่คือเลือกเลยเหรอคะมั่นใจเลยใช่ไหมแต่สำหรับใครหลายๆคนนะคะที่แบบว่ากำลังจะเข้ามหาลัยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรซาขอแนะนำนะคะให้ชอบพี่ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไปของมันได้เนาะ
เออไม่ได้นะอ่ะสู้ๆค่ะคุณส้ม
มาครับ
ไปสู้น้องส้มไป
อยากจะบอกว่าน้องส้มนี้นะครับสุดท้ายแล้วเธอคือผู้เข้าแข่งขันที่อายุน้อยที่สุด เคยมีเด็กผู้ชายมาเด็กคนนั้นนะน้องคนนั้นอายุสิบหก น้องส้มสิบห้าเอง steal ไปแล้ว เจ็ดพัน คู่ต่อสู้คนนี้น่ากลัวจริงๆน้องบุ้ง
ครับผม
บุ้งว่าไหม
ไม่สนแล้วครับยังไงเอาตัวเองให้รอดแน่นอน
เออ
เป็นความคิดที่ถูกต้องและทุกคนควรจะมี mindset แบบนี้ใครเก่งไม่เก่งไม่รู้ไม่สนเอาตัวเองให้รอดก่อน
ให้รอดก่อน
แข่งกับตัวเองฝึกชาวฝึกสมาธินะฮะขัดเกลาสมองของเราเพื่อที่ถอดรหัสได้ปุ๊บเงินเข้ากระเป๋าปั๊บ ส้ม เจ็ดพัน นั้นเก็บเลยนะลูกพี่ให้ใหม่ น้าก็ได้วะน้าให้ใหม่ <laughs> ใส่ป้ายคนละหนึ่งหมื่นครับตามธรรมเนียมและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง เอาละลองมาดูกัน รหัสแรก Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
และคุณบุ้งจะป้องกันแชมป์ในครั้งนี้ได้หรือไม่ ต้องกลับมาพบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นทางช่อง สาม แห่งนี้ วันนี้ Davinci ลาไปก่อน สวัสดีครับ